ความหมายของสเต็มเซลล์ถ้าจะพูดกันง่ายๆนั่นก็คือว่าสเต็มเซลล์คือเซลล์ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดก็คือเขายังกลายเป็นเซลล์ตัวอ่อนอยู่ ที่ยังไม่มีความจำเพาะในการแบ่งตัวเองกลายเป็นเซลล์หัวใจ เซลล์ตับ เซลล์ปอด เขายังคงเป็นเซลล์ที่สามารถผลิตแบ่งตัวเองมากขึ้นได้เรื่อยๆปกติแล้วนั้นเราแบ่งสเต็มเซลล์ออกมาเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือสเต็มเซลล์ตัวอ่อน ซึ่งภายหลังจากมีการปฏิสนธิกันระหว่างเซลล์ของคุณพ่อและเซลล์ของคุณแม่ปุ๊บ จะกลายเป็นเซลล์เราขึ้นมาหนึ่งเซลล์ มีการแตกตัวกลายเป็นทั้งหมด สามสิบสอง เซลล์ สเต็มเซลล์จากตัวอ่อนนั้นมันจะมีการแบ่งตัวอย่างมากมาย กลายเป็นอวัยวะเราทั้งหมด ซึ่งณวันนี้เรามีทั้งหมด สามพัน พันล้านเซลล์ จากเพียงแค่ สามสิบสอง เซลล์ข้างต้นนี้เองคุณสมบัติพิเศษของเซลล์ต้นกำเนิดนั้นก็คือเซลล์เขาต้องเป็นเซลล์ที่ยังไม่จำเพาะ บ่งบอกว่าเขาพร้อมที่มีการพัฒนาไปเป็นเซลล์ใหม่ๆตลอดเวลา มีความสามารถที่มีการแบ่งตัวเองตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเรามีความต้องการของเซลล์ใหม่ๆ สเต็มเซลล์จะมีการพัฒนาแบ่งตัวเองขึ้นมาเพื่อทดแทนเซลล์จำเพาะเหล่านั้น สเต็มเซลล์แบ่งออกเป็นสเต็มเซลล์เลือดและสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อ สเต็มเซลล์เลือดนั้นมักจะพบในกระแสเลือดหรือในโพรงไขกระดูกหรือในเลือดจากสายสะดือ สมมุติว่าเราไปบริจาคเลือด เลือดในร่างกายเราก็จะน้อยลง สเต็มเซลล์ในไขกระดูกจะมีการถูกกระตุ้นทำให้เรามีการสร้างเม็ดเลือดเม็ดโลหิตเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดขึ้นมาเพิ่มมากขึ้น ทั้งสาม component นี้มาจากสเต็มเซลล์โลหิตทั้งนั้นเลย อีกสเต็มเซลล์ชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเป็นสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อมีข้อดีตรงที่ว่าเขามีการเราสามารถที่มีการแบ่งตัวเขาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หัวใจได้ เซลล์ตับได้ เซลล์ม้ามได้ เซลล์กระดูกได้ เซลล์กระดูกอ่อนได้ เซลล์ไขมันได้ เซลล์เส้นประสาทได้ เกือบทุกเซลล์ในร่างกายของเราสามารถเปลี่ยนแปลงมาจากเซลล์สเต็มเซลล์เนื้อเยื่อนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเก็บสเต็มเซลล์เราควรจะรู้ว่าเราต้องการเก็บสเต็มเซลล์ชนิดไหน และเราจะไปรักษาโรคอะไรปกติผมบอกได้เลยว่าทุกส่วนของร่างกาย แต่เรามักจะเก็บในบริเวณที่เราเก็บง่าย คุณหมอสามารถนำไปเอ่อเก็บให้ทุกคนได้ง่าย เพราะฉะนั้นรกเป็นสิ่งอะไรที่คนเรามักทิ้ง เลือดจากสายสะดือเป็นสิ่งอะไรที่เรามักทิ้ง ไขมันเป็นสิ่งอะไรที่เราไม่ค่อยชอบ พวกเหล่านี้เนี่ยมีสเต็มเซลล์อันมหาศาล ซึ่งเราสามารถที่จะดึงสเต็มเซลล์ออกมาได้ แล้วก็จัดเก็บ แล้วก็ฝากธนาคารเอาไว้เพื่อสามารถใช้ได้อย่างประโยชน์ในอนาคตของทุกๆท่าน